ถ้าเราจะพูดถึงแวมไพร์หรือว่าผีดูดเลือดตามความเข้าใจทั่วๆไปนะครับหรือว่าความคุ้นชินเราก็อาจจะนึกถึงผีชนิดหนึ่งที่อยู่ในโลกตะวันตกนะครับมีตัวตนมาตั้งแต่ยุคกลางส่วนตำนานผีดูดเลือดที่ค่อนข้างจะโดดเด่นอีกอันหนึ่งเป็นของประเทศจีนครับ หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่าแวมไพร์จีนหน้าตาเป็นอย่างไรเพราะว่าเราติดแต่ภาพของแวมไพร์ตะวันตกครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่อายุไล่ๆกับผมเนี่ยน่าจะเคยเห็นภาพของมันมาแล้วครับถ้าขึ้นรูปมาเนี่ยต้องร้องอ๋อเลยฮะ นี่ครับคือรูปของแวมไพร์ของจีนครับซึ่งมีชื่อเรียกว่าเจียงซือหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับชื่อผีกองกอยใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาเรียกว่าผีกองกอยเนี่ยเพราะว่ามันกระโดดกองกอยกองกอยเหมือนกับผีกองกอยเฉยๆครับแต่ถ้าอธิบายลักษณะกันจริงๆผีกองกอยกับผีเจียงซือที่อยู่ในหนังฮ่องกง ที่กระโดดกองกอยกองกอยเนี่ยเป็นคนละตัวกันนะครับแต่โดยเนื้อแท้ของเจียงซือเนี่ยเราก็จะนับพวกมันเป็นแวมไพร์ครับเอาง่ายๆถ้าใครเคยดูหรือได้ยินในหนังฮ่องกงที่ชื่อว่าผีกัดอย่ากัดตอบที่เล่าเรื่องราวของผีดิบจีนที่กระโดดกองกอยกองกอยเนี่ยเขาตั้งชื่อหนังภาษาอังกฤษว่า มิสเตอร์ Vampire เลยด้วยครับ ซึ่งลักษณะทั่วๆไปของเจียงซือที่เราเห็นกันตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับแวมไพร์ของตะวันตกนะครับคือเป็นผีดูดเลือดที่อาศัยอยู่ในโลงศพหรือถ้ำในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืนเนี่ยพวกเขาจะออกมาหากินด้วยการดูดเลือดของมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆซึ่งเจียงซือเนี่ยจะใช้วิธีการกระโดดในการเคลื่อนที่ครับจุดนี้แหละครับที่ทำให้คนไทยเรียกเหมารวมกับผีกองกอยครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าผีกองกอยเนี่ยเป็นผีที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองครับเป็นผีท้องถิ่นส่วนผีเจียงซือที่เราเรียกว่าผีกองกอยเนี่ยในทางสากลเขาจะเรียกพวกมันว่า Chinese Hopping Vampire ครับหรือว่าแวมไพร์กระโดดเชื้อสายจีนครับเจียงซือมีผิวที่ขาวอมเขียวครับซึ่งเกิดจากเชื้อราที่เจริญเติบโตบนร่างกายและเรามักจะเห็นว่าเจียงซือเนี่ยจะสวมชุดขุนนางในสมัยราชวงศ์ชิงครับ ซึ่งคนจีนโบราณเชื่อว่าถ้าเจียงซือกระโดดข้ามกระสอบข้าวมันจะก้มลงไปนับเมล็ดข้าวทุกเมล็ด นั่นทำให้วิธีป้องกันเจียงซือบางครั้งครับก็จะใช้การโปรยเมล็ดพืชหรือว่าเมล็ดข้าวไว้ตามทางเพื่อถ่วงเวลาให้เจียงซือนั้นนับเมล็ดข้าวจนถึงเช้าครับ ซึ่งวิธีการนี้ครับน่าสนใจครับก็เป็นวิธีการเดียวกันกับการป้องกันแวมไพร์ของยุโรปด้วยนะครับจากคุณลักษณะของเจียงซือเนี่ยมองแล้วก็แทบจะเหมือนกันเลยใช่ไหมครับมีแค่จุดต่างและลักษณะเฉพาะเล็กน้อยภายนอกเท่านั้นซึ่งไหนๆเราก็แวะมาที่แวมไพร์จีนกันแล้วผมขอเล่าตำนานของมันสักหน่อยแล้วกันนะครับเราจะได้มีข้อมูลเปรียบเทียบว่าตำนานแวมไพร์แต่ละพื้นที่เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างและก็เพื่อไม่ให้หลุดคอนเซปต์ของรายการของเราครับ ผมมีทฤษฎีที่สามารถโต้แย้งความเชื่อเรื่องแวมไพร์จีนนี้มาให้ฟังด้วยครับ มาพูดกันถึงเรื่องเจ้าเจียงซือของจีนครับ ว่ากันว่าต้นกำเนิดของพวกมันเนี่ยมาจากพิธีการเคลื่อนย้ายศพพันลี้ครับ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง ไทม์ไลน์ของราชวงศ์ชิงในประวัติศาสตร์ก็คือช่วงปีคศหนึ่งหกสามหกจนถึงหนึ่งเก้าหนึ่งสองของประเทศจีนฮะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องราวผีสางอะไรขนาดนั้นนะครับ ต้องเท้าความอีกนิดครับว่าสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ย เขาจะมีการก่อสร้างที่ค่อนข้างยากลำบากอยู่ทั่วประเทศจีนเลยครับ ซึ่งอัตราการเสียชีวิตของคนงานก็สูงตามไปด้วย ทีนี้พื้นเพของคนจีนนะครับ เขาจะมีความเชื่อเรื่องของการฝังศพไว้ใกล้บ้านหรือว่าครอบครัว เพื่อที่ดวงจิตของผู้ที่ล่วงลับเนี่ยจะได้สงบและไม่หลงทางไม่อาลัยอาวรณ์ แต่ว่าการเคลื่อนย้ายศพในการเดินทางไกลๆเนี่ยก็ย่อมมีความยากลำบากเช่นกันฮะ จึงเกิดเป็นพิธีการเคลื่อนย้ายศพพันลี้เกิดขึ้นครับ เขาจะมีการนำร่างของผู้ล่วงลับนะครับ มายืนเรียงกันเป็นแนวยาว โดยที่จะใช้กระบอกไม้ไผ่ยาวๆครับ ยึดติดกับข้างลำตัวของพวกเขา โดยที่จะมีคนนำหน้าแล้วก็ท้ายแถวนะครับ ที่จะยกปลายไม้ไผ่ขึ้นไหล่ฮะ แล้วก็เดินไปพร้อมๆกับศพครับ นั่นจึงทำให้เกิดภาพที่ถ้าเรามองจากไกลๆก็จะเห็นเหมือนกับร่างที่ไร้วิญญาณเนี่ยสวมชุดขุนนาง แล้วก็กระโดดเย่งๆกองกอยกองกอยเรียงเป็นแถวครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันฮะแผ่นดินจีนมันกว้างใหญ่มากครับ เขาถึงเรียกว่าเคลื่อนย้ายพันลีครับ แน่นอนว่าชาวบ้านที่เดินไปเดินมาแล้วพบเห็นพิธีการนี้แล้วไม่ดูให้ดีเนี่ยรับรองว่าหลอนแน่นอนครับ และนั่นก็ทำให้เจ้าผีดิบที่กระโดดเรียงแถวเนี่ยกลายเป็นตำนานพื้นบ้านที่เล่ากันมาแบบปากต่อปาก แล้วก็น่าจะใส่เรื่องราวความน่ากลัวเข้าไปเพิ่มฮะ บางบันทึกครับก็เล่าว่าเป็นเวทมนต์คาถาของนักปราชญ์ลัทธิเต๋านะครับที่เสกให้ศพเนี่ยสามารถลุกขึ้นมาแล้วก็กระโดดได้ด้วยตัวเองครับ เพื่อที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาของตนเองได้ก็มีนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าในจีนเองก็ยังมีเรื่องเล่าตำนานเจียงซือหรือว่าแวมไพร์จีนที่ต่างกันออกไปตามพื้นที่แล้วก็ยุคสมัยฮะ จนกระทั่งเรื่องราวของเจียงซือเนี่ยถูกนำเสนอผ่านสื่อทั้งวรรณกรรมแล้วก็ภาพยนตร์ ซึ่งก็น่าจะมีการเพิ่มเติมเรื่องของความน่ากลัวเข้าไปอีกครับ จนกลายเป็นผีกองกอยในแบบที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ฮะ
Uh, you're still going. Clear.